มุสลิมนั้นรักดุนยา แล้วก็กลัวตาย รังเกียจความตาย เราจึงเห็นหมู่มวลมุสลิมเป็นจำนวนมาก ฝากชีวิตไว้กับเศษของความสุขเล็กๆน้อยๆที่ดุนยานี้ได้หยิบยื่นให้ ลุ่มหลงอยู่กับดุนยาจนหันกลับมาทรยศต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยการไม่บรรลุความรับผิดชอบในหน้าที่ของการเป็นมุสลิมให้สมบูรณ์ ไม่ละหมาด ไม่บวช ทุกอย่างที่อิสลามห้ามไว้ มุสลิมเอามาทำหมด มีเป็นจำนวนมากใช่หรือไม่ล่ะในสังคมของเราขณะนี้ ผมจึงได้ถามตั้งแต่แรก ว่ามุสลิมที่เข้มแข็งไม่อ่อนแอเนี่ย เหลือมีดีอยู่กี่คน นี่คือความเป็นจริงซึ่งสะท้อนออกมาจากคำสอนของศาสนาอิสลาม ซึ่งคนที่อ่อนแอทั้งหลาย คนที่ก็ยังคงเกลือกกลั้วอยู่กับความผิดทั้งหลาย จะต้องมานั่งคิดแล้ว ว่ามันถูกหรือไม่ ที่เขาจะดำรงตนอยู่ในความผิดด้วยการปฏิบัติตามกิเลสตามอารมณ์อย่างนี้ต่อไป มันคุ้มกันไหม กับความสุขที่ได้มา วะมัลฮายาตุดดุนยาอิลลามะตาอุลกุรูร โลกนี้นั้นไม่มีอะไรมาก นอกจากเป็นความสุขที่หลอกลวง สุขแล้วก็หายไปกลายเป็นความทุกข์ ทุกข์ทั้งจิตใจ ทุกข์ทั้งการที่โดนรุมประณามจากผู้คนในสังคม ทุกข์ทั้งการอาซาบที่จะเกิดขึ้นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วมันคุ้มกับไหมกับความสุขอันหลอกลวงที่เราได้รับชั่วครั้งชั่วคราว ต้องคิดแล้วแหละครับ ผมพูดเพื่อให้คิดโดยตรง ว่าชีวิตของเราดำรงตนอยู่ดีแล้วหรือไม่ สมบูรณ์แล้วหรือไม่ มาตรฐานแล้วหรือไม่ ยัง อยากจะบอกว่ายังกันทุกคนเลยแหละครับ รวมทั้งตัวผมเองด้วย ซึ่งก็ได้พยายามอย่างเต็มที่ ผมจึงไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยในการที่จะทำความดี